นี่น้องสตาร์มาเลือกแล้ว เอาอะไรนะมีอะไรมีแอปเปิลด้วยนะ
เปิ้ลน่าจะเอาสาลี่
สาลี่
มีกล้วยแล้วก็ฝรั่ง
ร้านนี้เต็มไปหมดเลย จัดวางสวยด้วย โอ้ มีลองกองด้วย คุณแม่ได้อะไรบ้างล่ะคะ โอ้ สวัสดีค่ะ วันนี้น้องสตาร์กับคุณแม่เขามาเลือกซื้อผลไม้นะครับ ที่ตลาด นี่วันนี้เราอยู่ที่ตลาดนะครับ วันนี้เรามาเย็นหน่อย
ถ้าเอาสัตว์เลี้ยงเข้ามาใน
อ๋อเหรอ
เราไม่มีสัตว์เลี้ยง
เหรอ อ่ะเดี๋ยวเราไปดูผลไม้กัน
มีสัตว์เลี้ยง
แม่จะซื้อผลไม้ไปไหว้พระ
โอเค โอ้แผงตลาดเป็นไงครับ อืมผลไม้เยอะจังเลยวันนี้ โอ้ยผลไม้เยอะไปหมดเลย นี่น้องสตาร์มาเลือกแล้ว เอาอะไรนะมีอะไรมีแอปเปิลด้วยนะ
เปิ้ลน่าจะเอาสาลี่
สาลี่
มีกล้วยแล้วก็ฝรั่ง
ร้านนี้เต็มไปหมดเลย จัดวางสวยด้วย โอ้ มีลองกองด้วย คุณแม่ได้อะไรบ้างล่ะคะ มีสาลี่ส้ม
มีสาลี่แล้วก็ส้ม แล้วก็อะไร
อุ้ยทำร้ายกันไม่ได้นะครับ
แต่ทำไม่ช่วยเลยอ่ะ
ไม่ได้นะครับ สตาร์ไปช่วยคุณแม่ก่อน อืม อุ้ยอะโวคาโดลูกเบ้อเร่อเลยสตาร์ดูสิ
ไหนอ่ะ
นี่ไง
ว้าว
นี่อะโวคาโดลูกเบ้อเร่อเลย
มีทุเรียนด้วย
ใช่ แล้วก็มีมะม่วงมะม่วงน่ากิน
ชอบ
มีของน่ากินนั่นเลย คุณแม่อะไรต่อ สับปะรด
สับปะรด
กินไหมคะ สับปะรดกินไหมคะ ไม่กินเหรอคะ
เปรี้ยว
ว้าว
สับปะรด
เฮ้ยแหนบเจ็บ
ไม่เจ็บ
หนามนะมันเป็นหนามนะ
ไม่เจ็บ
มันเป็นหนามนะเราจับมันเจ็บนะ
เดี๋ยวคุณแม่จะไปให้เขาเอากล้วยอีกอย่างหนึ่งแล้วให้เขาคิดเงินนะ
โอเค โอ้ น้อยหน่าด้วย
แม่
โอ้ มีพุทราด้วยอ่ะ มีกีวีด้วย นี่กล้วยสวยๆเลยนี่ แม่กล้วยอะไรอ่ะ
กล้วยน้ำว้า
โอเคหนึ่งหวี
คุณแม่ไปคิดเงินก่อนได้แล้ว
โอเค ได้กี่อย่างละ
ห้าอย่างหนึ่งสองสามสี่
ได้คุณแม่ไปคิดตังค์ก่อนนะครับ นี่คุณแม่จ่ายตังค์แล้วน้องตารออยู่โอ้ก็โดดเป็นกบเลยเนี่ย โอ้ยเราก็เดินมาอีก นี่เราเดินมาอีกช่องหนึ่งแล้วนะครับ โอ้โห ที่นี่เขาจัดผลไม้ได้สวย โอ้ ราคาก็ใกล้เคียงกันหมดนะครับ โอ้ สตาร์สตาร์มาแวะร้านขนมต่อนะครับ เนี่ยอืม
นี่หนูจะซื้ออันนี้
โอ้ อันนี้ได้แล้ว
อันนี้อะไรอ่ะ
เรื่องขนมเทียนมาเนี่ย เราได้แล้วนี่ไง นี่ไง ได้แล้ว นี่ไง เราได้แล้ว โอ้ นี่เรามาเจอแมว แมว
เหมือนที่เสือเลยอ่ะ
น่ารักไหมเรา มันเสือปะ มันเสือเนอะ
นี่เราก็แวะซื้อพวงมาลัยกัน
เราซื้อมาอะไรกันนะคะ โอเค เราได้ของเรียบร้อยแล้วนะครับ นี่คุณพ่อก็ได้ขนมเพิ่ม อืม โอเค
มือเลย
แล้วเรากลับบ้านกันเลยเนาะ เรากลับบ้านเลยเนาะ
กลับบ้านเลยนะคะ
สตาร์ท
สตาร์ไปแล้ว
เออโอเค
บ๊ายบาย
ไม่สตาร์ทแล้ว
กลับบ้านแล้วนะครับ
อย่าลืม
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ด้วยนะ
ติดตามให้น้องสตาร์กับพี่สมาร์ทเมียวเมียวด้วยนะคะ
โอเค โอ้ เอาของกลับบ้าน เต็มเลย